เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นฟอร์มอันสุดยอดของพลพรรคซามูไรบลูหรือว่าทีมชาติญี่ปุ่น ที่สามารถที่จะเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่ของโลก แล้วก็เป็นทีมที่เหนือกว่าในวงการฟุตบอลนะครับ ถ้าวัดกันระหว่างผู้เล่นตัวต่อตัวนะครับ วัดกันในเรื่องของชื่อเสียงของนักเตะแต่ละตำแหน่ง แต่ว่าญี่ปุ่นนั้นเมื่อเล่นเป็นทีมเวิร์กนะครับ ก็สามารถที่จะเอาชนะทีมใหญ่ๆ อย่างที่เขาเคยทำได้ในฟุตบอลโลกมาแล้วและล่าสุดนั้นเยอรมันก็เป็นทีมล่าสุดนะครับที่ได้พ่ายให้กับญี่ปุ่นในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ณ ประเทศกาตาร์ ทีมชาติญี่ปุ่นนั้นไม่ใช่เพิ่งจะมาเล่นดีนะครับในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะครับ ถ้าย้อนไปดูในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นระดับฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ หรือว่าจะเป็นระดับฟุตบอลโลก ทีมชาติญี่ปุ่นนั้นได้ยกมาตรฐานขึ้นไปเล่นนะครับ ใกล้เคียงกับนักเตะในยุโรปไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับ หรือว่าในระดับ แอฟริกาหรือว่าอเมริกาใต้นะครับ ญี่ปุ่นก็สู้ได้อย่างสนุก ที่ผ่านมานะครับ ญี่ปุ่นนั้นมีนักเตะชื่อดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซุนเกะ นากามุระนะครับ หรือว่าเป็นเคซุเกะฮอนดะ หรือว่าจะเป็นฮิเดโตชินากาตะนะครับ สุดยอดกองกลางที่เป็นระดับตำนานคนหนึ่งนะครับ ไม่แค่เฉพาะญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าไปค้าแข้งในหลายประเทศนะครับ แล้วก็รวมทั้งชินจิคากาวะด้วยนะครับ ซึ่งก็เคยไปเล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นระดับ แถวหน้าของสโมสรนะครับ ความยิ่งใหญ่ของฟุตบอลญี่ปุ่นที่เป็นฟุตบอลของเอเชียนะครับ แต่ว่าสามารถไปสู้กับระดับโลกได้ ก็มีเกร็ดน่าสนใจนะครับ จริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญจริงๆของการทำฟุตบอลด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เกร็ด ผมก็ไปเอาข้อคิดอันนี้นะครับ มาจากเครดิตก็คือเว็บฟุตบอลหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ซึ่งได้พูดถึงปรัชญาของฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ คำถามหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าญี่ปุ่นทำอย่างไรนะครับ ให้ฟุตบอลทุกชุดของญี่ปุ่นนั้นเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ตั้งแต่ชุดเยาวชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ระบบเดียวกันนะครับ เราก็เห็น นักเตะทั้งระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ วิ่งไล่บอลนะครับ แล้วก็ pressing สูง ทำบอลแบบ pass to pass นะครับ จ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ แล้วก็วิ่งอย่างมีวินัยไม่มีหมดนะครับ ตลอด เก้าสิบ นาที ก็เป็นคำถามที่ เอ่อเวลาชาวต่างชาตินั้นได้เข้าไปอบรมเรื่องของฟุตบอลที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะ ไปสอบถามเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็นำกลับออกมาเล่าสู่กันฟังครับ ผู้บริหารสมาคมฟุตบอลแดนปลาดิบนั้นอธิบายว่าสิ่งที่ต้องเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือว่าการกำหนดแนวทางของฝ่ายเทคนิคของสมาคมฟุตบอลก่อนนะครับ ว่าต้องการให้ทีมชาติมีสไตล์การเล่นแบบไหนนะครับ จากนั้นประธานเทคนิคเนี่ยก็จะนำไปสร้างปรัชญาฟุตบอลของประเทศขึ้นมาเลยนะครับ เรียกได้ว่าการติดกระดุมเม็ดแรกนั้นทำให้ถูกต้องเลยนะครับ ปรัชญาฟุตบอลแบบญี่ปุ่นนั้น พอเป็นแบบ ที่เราเห็นนะครับ ก็คือว่าเล่น pressing นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าหาบอลนะครับ เล่น บอลด้วยเท้าลูกเลียดเคาะบอลทำชิ่ง double pass นะครับ พวกนี้ก็เป็นหลักการนะครับ ที่วิธีการเล่นที่ ประธานเทคนิคฟุตบอลของญี่ปุ่นนั้นอยากเห็นนะครับ เมื่อได้ปรัชญามาแล้วนะครับ ประธานเทคนิคก็ส่งต่อไปให้โค้ชนะครับ โค้ชระดับอาชีพในญี่ปุ่นนั้นมีเยอะมากครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับ Pro License นะครับ ก็คือ เอ่อถ้าเป็นระดับสูงเลยนะครับ จะมีตั้ง หกร้อย คนนะครับ A License นะครับ รองลงมาก็มี สี่พัน กว่าคนนะครับถ้าเกิดว่าระดับ B License นั้นมีเป็นหมื่นเลยนะครับ แล้วก็ถ้า C License นะครับ ก็ถือว่ามีหลายหมื่นคน เรียกได้ว่าครูพละระดับประถมของญี่ปุ่นทุกคนนะครับ ก็จะมี license อย่างต่ำนะครับ ทำให้การสอนฟุตบอลเนี้ยได้รับการถ่ายทอดปรัชญาฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็นำไปสอนผู้เล่นเหมือนๆกันหมดนะครับ เด็กญี่ปุ่นทุกคนครับ ตาม academy ต่างๆนะครับ พอได้เข้า academy ก็จะมีลูกฟุตบอลเป็นของตัวเองคนละหนึ่งลูกนะครับ เพื่อใช้ฝึกทักษะเลี้ยงคลึงด้วยตัวเอง ถ้าเกิดมีเวลาว่างนะครับ เดินมาโรงเรียนก็จะเลี้ยงบอลไปด้วยครับ เดาะบอลไปมานะครับ มีการฝึกสโมสร พวกนี้นะครับ ก็จะปูพื้นฐานให้นะครับ ในเรื่องของการใช้ทักษะของการเล่นฟุตบอลแบบนี้นะครับ ก็มีพื้นฐานแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอได้เล่นร่วมกับทีมก็ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องของทักษะพื้นฐานนะครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เรื่องของการเดาะบอลเลี้ยงบอลพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นทักษะพื้นฐานสำคัญของการเล่นบอลครับแม้แต่นักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกคนหนึ่งนะครับ เปเล่เนี่ยก็เคยเล่าว่าระหว่างที่เดินทางมาโรงเรียนนะครับ แต่ละวันเนี่ยใช้เวลาเดินทางจากบ้านมาก็ เกือบ สิบ กิโลนะครับ เขาก็จะเดาะบอลไปด้วยนะครับ ทำให้ทักษะเฉพาะตัวในการเล่นบอลของเปเล่นั้นดีมากนะครับ นักบอลเด็กๆของญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝึกเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าเวลาเอ่อเจอเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เวลาต้องโชว์ในสนามฟุตบอลจริงๆเนี่ยนักบอลของญี่ปุ่นก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ มาเรื่องของรูปแบบและวิธีการเล่นนะครับ ก็เรื่องของปรัชญาฟุตบอลเนี่ยจะวางไว้เลยนะครับ ว่าเด็กที่จะเริ่มเล่นเป็นทีมนะครับ ตั้งแต่ แปด ขวบ สิบ ขวบนะครับ นั่นก็คือ ทุกคนนะครับต้อง วิ่งด้วยความทุ่มเทเข้าหาบอลนะครับ แย่งบอลจากคู่ต่อสู้นะครับ เวลาเสียบอลต้องไล่คืนมานะครับจ่ายบอลด้วย speed ที่มีความรวดเร็วการเคลื่อนตัวหาพื้นที่ว่างนะครับ ซึ่งนั่นก็คือวิธีการเล่นของทีมชาติญี่ปุ่นที่เราเห็นกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นแบบนี้ตั้งแต่ใน academy ของเด็กทุกคนนะครับ ทุกโรงเรียนก็ทำเหมือนกันหมดนะครับ ค่อยๆถูกแต่งเติมเพิ่มเทคนิคอย่างต่างอื่นๆขึ้นไปนะครับ จากโค้ช ที่เข้ามาฝึกสอนนะครับ แล้วก็ฝึกสอนอย่างถูกวิธีเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ จากโค้ชที่มี license จนเดินทางเข้าสู่สโมสร นะครับ เราเห็นการ์ตูนเรื่องซึบาสะนะครับ ก็มีการปลูกฝังเรื่องวิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ เรื่องความมุ่งมั่นในทีมพวกนี้นะครับ ให้กับเด็กๆของญี่ปุ่นด้วยนะครับ เรื่องของสโมสรนะครับในเจลีก รูปแบบการเล่นก็จะเหมือนกันเกือบทุกทีมนะครับ แตกต่างกันเพียงความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนวิธีการนำไปสู่ชัยชนะเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาการแท็กติกการเอาชนะในเกม นั่นทำให้เวลาเลือกนักเตะเข้าสู่ทีมชาตินะครับ พื้นฐานที่มันเหมือนกันจากปรัชญาของฟุตบอลญี่ปุ่นตรงนี้นะครับทำให้ ญี่ปุ่นจะได้ผู้เล่นที่เข้าใจวิธีการเล่นแบบเดียวกันนะครับ ไม่ว่านักเตะของเขาเนี่ยจะไปค้าแข้งอยู่ที่สโมสรใดของโลกก็ตามนะครับ กลับมารวมทีมก็จะเล่นด้วย ปรัชญาแล้วก็สปิริตแบบเดียวกันนะครับ โดยไม่ต้องปรับตัวตามมากนักนะครับ คนที่เขียนนะครับก็สอบถามด้วยนะครับว่าเออบางทีเนี่ยถ้าเกิดผู้เล่นอยากเล่นวิธีการที่แตกต่างครับ อยากเล่นบอลยาวบอลโด่งทำได้หรือไม่นะครับ ผู้บริหารของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นก็บอกว่าก็ทำได้นะครับ แต่ว่าโอกาสของนักเตะในทีมที่จะถูกเรียกตัวติดทีมชาตินั้นก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าเข้ามาก็จะไม่เล่น เข้ากับระบบทีมที่มีอยู่ได้
เรียกได้ว่าเมื่อเข้ามาเล่นในทีมชาตินั้นรูปแบบและมาตรฐานการเล่นนะครับ ก็ต้องมีความต่อเนื่อง จากการทำงานมาจากชุดเยาวชนนะครับ จนถึงทีมชุดใหญ่ คนญี่ปุ่นนั้นให้ความสำคัญนะครับกับการติดทีมชาติเป็นอันดับแรก เมื่อแนวทางของทีมชาติเป็นอย่างไร สโมสรเยาวชนก็จะเดินตามแนวทางนั้น ไม่ว่านักเตะของเขานั้นจะไปค้าแข้งอยู่ในระดับโลกแล้วกลับมาเล่นทีมชาติยังไง ก็มีเป้าหมายเดียวกันคือสร้างความสำเร็จให้ทีมชาติครับ